เราได้รถทีมชาติแล้ว
อ่า ทีมนี้ชนะแน่นอน
โอเคเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วโอเคครับ
ไม่ต่อแต่อย่าเอานำทาง
พี่ต้นบอกว่าหากจะไปก็ไปด้วยกันนะอย่าทิ้งรอด้วยรอด้วย
โอเคครับเอาจริงแล้วนะเอาจริง เมื่อกี้วอร์มครับเริ่มจริงแล้ว
อ่ะตอนนี้ยังไม่มีกำลังใจเลยไหนขอกำลังใจของสีอะไรเนี่ยคนแรกสีอะไรสีแดงเหรอ
สีแดงครับสีแดง
อ่ะขอเสียงสีแดงเลยค่ะ
โอ้โห เพียบ
อ่าสีอื่นอย่าแพ้เขานะอ่าขอเสียงสีสีชมพูเลยค่ะ อันนี้เขาดังเขาดังจริงนะ อ่ะต่อไปเตรียมตัวนะสีที่เหลือเตรียมตัวนะ
อ่าอ่า ต่อไปสีเหลืองครับ โอ้โห
อ่าสุดท้ายขอเสียงสีฟ้าเลยค่ะ สุดท้ายแล้วสีขาวค่ะ
โอ้โห
อ่าโอเค
เอาละครับเตรียมตัวนะครับ เข้าที่ อาดูเข้าที่นะ นักกีฬาพร้อมหน้าดูเลยเข้าที่นะครับ นะครับเข้าที่ ระวัง อ่าโอเคครับ แก้ต่างแล้ว
แก้ต่างแก้ต่างก่อนแก้ต่าง
จริงๆแล้วเราก็เขียนนำผู้นายได้นะแต่คนน่ารักเยอะเราเลยแวะดู
ผมไม่พลาดเลยอย่างนี้
อันนี้ต้องยอมให้ชนะมากเลย
โอเคครับเดี๋ยวเรามอบรางวัลให้กับผู้ชนะทั้งห้าท่านเลยดีไหมครับเอาตบมือให้กับนักกีฬาทั้งห้าท่านครับ
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
ผ่านครั้งแรกยังได้ขนาดนี้ถ้าฝึกบ่อยๆไม่ได้เอามาทักทายแฟนๆครับมีรถส่วนตัวเห็นไหมฮะกลับไป <laughs> ไม่แน่คุณต้นกลับไปอาจจะ <laughs> ต้องนั่งรถส่วนตัวแบบนี้ก็ได้
อะไรอะไรไปไปจับมือเขาได้ไงเขาเป็นสาวเป็นแซ่น่ะดูดูดู
<laughs> ช่วงนี้พี่ต้นทักทายนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เดินสายอยู่
ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่พี่ต้นตอบแทนให้กับน้อง